สวัสดีครับ วันนี้ มีงานสั่งทำ อยู่สาม สี่เล่มนะครับผม แล้วก็มีงานเปิดขายสามเล่มนะครับ สั่งทำนี้ รู้สึกว่าจะหลุดจองอยู่หนึ่งเล่มนะครับ ผมมาเปิดขายนะครับ จะชุดนี้จะเป็นด้ามเขาควายเผือกนะครับ ฝักนี้จะเป็นไม้ประดู่ ประดู่ลายนะครับ ชมเล่มนี้นะครับผมเล่มแรก เล่มนี้หลุดจองนะครับผม เป็นมีด อ่าเหน็บควานช้างนะครับ ด้ามเขาควายเผือกนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับ ฝักนี่จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ลายนะครับ นี่ นี่ครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เล่มนี้นะครับ สันหนาห้ามิล ความยาวสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้ว ความกว้างอยู่สองนิ้วนะครับ สองนิ้ว นี่ชมความงามนะครับ เขาควายเผือกนะครับ เล่มนี้ หลุดจองนะครับผม หลุดจอง เปิด ขายราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับผม ทดสอบความคมก่อนเดินทางนะครับผม คมมันหวานนะครับ คมมันหวานนะครับ นี่นะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ ใช้งานได้จริงครับ วางโชว์บนหิ้งก็สวยนะครับเล่มนี้นะครับผม นี่เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนครับ นี่นะครับ สนใจ โทรสอบถามหรือแอดไลน์แอดเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ช่องการช่องช่องทางการติดต่อของผม ผมจะทิ้งไว้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ข้างมุมขวามือ หน้าจอนะครับผม เล่มแรกนะครับ เล่มที่สองนะครับผม เล่มนี้ก็เป็นมีดเหน็บ ควานช้างนะครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ ด้ามก็เขาควายเผือกนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับ ฝักก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ฝักไม้ประดู่ เล่มนี้ก็ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับผม ผมทำขึ้นมาคู่กับเล่มเมื่อกี้นะครับ เล่มแรก นะครับ เพราะมีการออเดอร์เข้ามาเผื่อมีลูกค้าสนใจ ต้องการสั่งทำนะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ด้ามเขาควายเผือกนะครับ เขาควายเผือกนี่กิโลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน ความยาว สิบ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ความกว้าง สอง นิ้วนะครับ ทดสอบความคมครับ หวาน รับประกันครับ หวานแน่นอน คมคมหวานๆนะครับ เล่มนี้เปิดขายในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม นะครับ ชุดนี้ชุดเขาควายเผือกนะครับ ฝักจะเป็นไม้ประดู่นะครับผม นี่ นี่นะครับ เล่มที่สามนะครับ นี่ ชุดนี้จะเป็นเขาเผือกกับไม้ประดู่นะครับ นี่ เล่มที่สามก็เขาควายเผือกนะนะครับ เป็นมีดอิเน็บนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความยาว สิบเอ็ด อ่า เล่มนี้ สิบ นิ้วนะครับ โทษที สิบ นิ้วนะครับ นี่ชมนะครับผม ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ ด้ามเขาควายเผือกนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้สาทรนะครับ เล่มนี้นะครับ ไม้สาทร ความยาวของมีด สิบ นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม นิ้วนะครับผม เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับผม เล่มนี้เปิดขายที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สันหนาประมาณ ห้ามิลห้านะครับ เล่มนี้ทิ้งผิวไฟนะครับ นี่คมก็จะหวานประมาณนี้ครับ นิดนิดหน่อยหน่อย เฉือนสบายครับผม นี่ ทิ้งผิวไฟนะครับ ชุดนี้เล่มนี้ สิบ นิ้วนะครับ ประดูลายนะครับ ฝักไม้ประดูลายด้ามเขาควายเผือกนะครับ นี่ชมความงามของไม้นะครับ เนื้อไม้ ไม้ประดู่ตัวนี้จะเป็นไม้เรือนเก่านะครับ แห้งสนิทครับ นานหลายปีมาก นี่ด้ามจะเป็น ปิดด้วยไม้สาทรนะครับ เล่มที่สี่นะครับ เล่มนี้นะครับผม เล่มนี้มีดเหน็บนะครับ มีดอีเหน็บ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม นี่ ชมความงามนะครับ ด้ามเขาควายเผือก ฝักจะเป็นไม้ประดู่ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับผม คอจะเป็นทองเหลืองนะครับ ชุดนี้ ชมนะครับ นี่ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เล่มนี้สันหนา ห้ามิลห้านะครับ ความกว้างอยู่ สองจุดสาม นิ้วเหมือนกันนะครับผม เล่มนี้ ดูครับ ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟ นะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับ ด้ามเขาควายเผือก ฝักไม้ประดู่ลายนะครับ ความคมนะครับ หวานครับ ใช้งานได้จริงครับรับประกันการใช้งานครับผม วางบนหิ้งก็สวยนะครับ ชุดนี้นะครับเขาควายเผือกนะครับ นี่นะครับผมขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ นี่ นี่ครับด้ามกับ ฝัก จะเข้ากันกระชับมากนะครับ จะทำให้พอดีครับผม เล่มต่อไปเล่มนี้ก็จะเป็นงานสั่งทำนะครับ นี่ เล่มนี้เป็นมีดเชฟนะครับมีดเชฟ ความยาวเก้านิ้ว ด้ามจะเป็นเขาควายดำปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ นะครับ ความยาวลูกค้าสั่งเก้านิ้วนะครับ สันหนาประมาณห้ามิลนะครับขัดขาวเงากระจกทั่วใบความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ขัดขาวเงากระจกนะครับผม สันหนาห้ามิลนะครับ มีดเชฟนะครับเชฟนะครับมีดงานครัว ปาดแล่ คมหวานๆนะครับหวานๆ นะครับ มีดเชฟเก้านิ้วนะครับ คมหวานๆนะครับ ไม้พยุงนะครับ ชุดนี้ด้ามเขาควาย ฝักไม้พยุง ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับเขาควายดำนะครับเล่มนี้ นี่ ชมนะครับลายไม้สวยมาก พอดีสั่งไปได้มา ไม่กี่แผ่นนะครับ นี่นะครับอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นงานสั่งทำตกค้างนะครับเล่มนี้ตกค้างมีดโบวี่นะครับ ความยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะครับ ด้ามเขาควายเผือกเฮ้ยเขาควายดำปิดท้ายด้วยไม้สาทร ฝักจะเป็น ไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ด นิ้วนะครับ ไม่ถึงสองนิ้วนะครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะครับ สันหนาห้ามิลนะครับเล่มนี้ เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับ เล่มนี้ ทดสอบความคมนะครับงานสั่งทำ ตกค้างนานมากครับต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่รอคอยนะครับผม นี่นะครับ รูปแบบทรงเป็นจะเป็นโบวี่นะครับเล่มนี้โบวี่ นี่ เรียบร้อยครับพร้อมเดินทางนะครับเล่มนี้ พร้อมเดินทาง เล่มต่อไปนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับจะเป็น มีดแร่นะครับมีดแร่ขนาดความยาวเจ็ดนิ้วด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทรฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ไม้พยุงเป็นฝักนะครับ ความยาวเจ็ดนิ้วสันหนาห้ามิลนะครับมีดแร่เล่มนี้ มีดแร่ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับผมเล่มนี้พร้อมเดินทางนะครับผม นี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ ทดสอบความคมนะครับ คมหวานครับ นี่ ผมมีทำการเปิดคมให้อย่างดีนะครับผม ถึงจะหมดคมที่ผมทำให้นี้ ก็สามารถจะรับด้วยหิน ปกตินะครับทั่วไปได้นะครับผมรับประกันนะครับคมที่เปิดให้ไว้เนี่ย รับง่ายนะครับผู้หญิงก็รับได้แม่บ้านนะครับรับได้นะครับ นี่ครับพร้อมเดินทางนะครับผม นี่นะครับ ด้ามฝักมีด เซฟไว้หมดนะครับ ป้องกันเด็กนะครับ เอาไปเล่น หรือล่วงตกนะครับหลุดมืออาจจะ ไม่โดนคมนะครับผม ล่วงใส่เท้าใส่อะไรไม่เป็นไรนะครับ